นิทานชีวิต นิทานชาวบ้าน เสนอเรื่องชายผู้ขายปัญญา เล่าโดยพามาศ กาลครั้งหนึ่งมีชายผู้หนึ่ง ได้หอบเอาปัญญาใส่กระทอ กระทอนี้ก็คือ กระบุงตะกร้าในสมัยนี้ ได้หอบใส่กระทอจนเต็มกระทอ หาบไปไกล แสนไกล เพื่อจะเอาไปขายยังต่างเมือง เขาหาบไปเรื่อยๆ จนแสงแดดจัดจ้า แสงแดดจนเป็นเปลว ด้วยความร้อนของเขา เขาก็จึงมองหา รอบๆบริเวณนั้นก่อนที่จะเข้าตัวเมือง มองหาต้นไม้ใหญ่เพื่อที่จะนั่งพักสักครู่ก่อนที่จะเข้าไปในตัวเมืองด้วยให้อารมณ์สบายใจ เขาเห็นต้นหว้าต้นใหญ่อยู่ด้านข้างทาง เขาจึงหลีตัวเข้าไป ยังต้นไม้นั้นเพื่อพัก วางกระทอลง
เขาเผลอหลับไปเมื่อไหร่ไม่รู้ พอตื่นขึ้นมาอีกทีก็เป็นช่วงบ่ายคล้อยแล้ว เขาได้ลุกขึ้นไปล้างหน้าล้างตา แล้วก็ตรงไปยังแอ่งน้ำที่อยู่ข้างคูเมือง
หลังจากนั้นเขาก็เดินกลับมายังกระทอที่เขาวางอยู่ใต้ต้นไม้ สักครู่หนึ่งมีชายกลุ่มหนึ่ง 4-5 คน เดินออกมาจากประตูเมือง เดินเข้ามาใกล้ๆเขายังต้นหว้าที่เขานั่งอยู่
เขาจึงพูดขึ้นว่า
อ้าวนี่พ่อคุณ พ่อคุณทั้งหลาย ท่านสนใจที่จะซื้อ ตัวปัญญากับเราบ้างไหม ตัวปัญญานี้สามารถทำให้หมู่บ้านของท่าน บ้านเมืองของท่าน เจริญรุ่งเรือง สติปัญญาเฉลียวฉลาด รอบรู้ไปทุกๆเรื่องเสมือนแก้วสารพัดนึกเลยเชียวละ ชายในกลุ่มนั้นมีคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า อ๋อ มันเป็นเช่นนั้นหรอกหรือ มันสามารถเป็นแก้วสารพัดนึกได้เลยอย่างนั้นหรือ โอ้ ช่างดีเหลือเกิน อย่างนี้ฉันก็รู้ไปหมดทุกเรื่องเลยละสิ ชายผู้ขายปัญญาพยักหน้ายอมน้อมรับ ใช่แล้ว ท่านเข้าใจถูกแล้ว ท่านสามารถเมื่อซื้อไปแล้ว จะทำให้บ้านเมืองของท่าน มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มองเห็นทุกอย่าง เห็นทุกอย่างได้หมดทุกเรื่อง ท่านสามารถที่จะพัฒนาบ้านของท่านเมืองของท่าน ได้เจริญรุ่งเรือง เหมือนแก้วสารพัดนึกเลยละ เมื่อชายผู้ขายปัญญาพูดจบ มีชายอีกผู้หนึ่งในกลุ่ม 4-5 คน เขานั่งเพ่งพินิจพิจารณา เขามองไปรอบๆบริเวณที่ชายผู้ขายปัญญานั่งอยู่ แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่า ถ้าท่านมีปัญญาจริง ใต้ดินที่ท่านยืนอยู่ บริเวณที่ท่านอยู่นี้ มันมีอะไร ท่านรอบรู้ไหมล่ะ ชายผู้ขายปัญญานั่งคิดพิจารณาอยู่นาน วนไปวนมา เอ มันอะไรเหรอที่อยู่ข้างล่างนี้ เขาไม่สามารถที่จะตอบได้
ดังนั้นชายผู้ขายปัญญาจึงพูดย้อนขึ้นว่า ถ้าเช่นนั้นท่านก็คงรู้สินะว่าข้างล่างนี้มีอะไร ชายผู้ตั้งคำถามรีบตอบสวนกลับไปว่า รู้สิ เรารู้แน่ชัดเลยละ แสดงว่าท่านเนี่ยให้คำตอบเราไม่ได้ ท่านไม่รู้เลยใช่ไหม ชายผู้ตั้งคำถามจึงพูดเสริมขึ้นอีกว่า ถ้าเช่นนั้นเราขอตอบเลยแล้วกัน แล้วก็ขอท้าท่านเลยว่า ถ้าสิ่งที่เราพูดไม่เป็นความจริง เราขอให้ท่านปรับเรา แต่ถ้าสิ่งที่เราพูดนี้เป็นความจริงแล้วเราก็ขอให้ท่านนำปัญญาของท่านที่นำมาขาย จงกลับบ้านท่านแต่โดยดีไปเถิด อย่าได้เอาไปขายกับใครเขาอีกเลย แล้วพวกเขาทั้งหมดก็ช่วยกันขุดดิน ขุดลงไป ขุดลงไป จนลึกมาก จนดินขึ้นมาท่วมหัว ก็ได้เจอแมงมันมากมาย เมื่อผลออกมาเป็นเช่นนี้แล้ว ชายผู้ขายปัญญาก็เกิดความอับอายเป็นอย่างมาก ก็ได้แต่เก็บข้าวเก็บของของตัวเอง ตกลงตามคำพูดที่ชายผู้ให้คำถามได้พูดเอาไว้ หลังจากนั้นเขาก็ไม่ย้อนกลับมาเอาตัวปัญญามาขายอีกเลย นิทานเรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่า ปัญญาของคนเรานั้นไม่สามารถที่จะไปซื้อขายแลกเปลี่ยนเป็นเงินตราได้ และปัญญาของแต่ละคนนั้นมีมากน้อยต่างกัน จะพัฒนาขึ้นได้ก็เมื่อใฝ่หาความรู้ให้มีมากขึ้นมากขึ้น ซึ่งจะเป็นแต่ละคนเท่านั้นที่จะสามารถทำได้ จึงขอจบนิทานลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ